สวัสดีครับ อยู่กับพื้นกันอีกแล้วนะครับ กับยอย่างยิม วันนี้เรามาเล่นอะไรที่ท้าทายกัน หยิบมือถือของคุณมา เตรียมจับเวลา หนึ่ง นาทีกันครับ เราจะเล่น shoulder taps shoulder taps นะฮะ ความจริงจะ tap ตรงไหนก็ได้นะครับ จะแตะ shoulder จะแตะศอก elbow จะแตะก้น ก็ได้ แตะได้หมดทุกส่วนนะฮะ หลักการของมันก็คือให้เราอยู่ในสภาพ isometric พร้อมกับฝึก balance ของร่างกายไปด้วยนั่นเอง อย่างนี้นะครับ อาขาตั้งท่าเหมือนวิดพื้น full plank แล้วแตะ อย่างเงี้ย เราก็จะมี balance อยู่ ถ้าแรงแขนยังไม่ไหวก็ให้ลงเข่าเอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยเล่น ทีนี้สิ่งที่อยากให้ทำก็คือให้แตะโดยที่ไม่ต้องเบี้ยวตัวมาอย่างนี้ ให้แตะอยู่ในที่เดิม อยู่ในที่เดิม เกร็งส่วน core body ของเราเอาไว้ ให้ตัวนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไป วันนี้มาลองกัน หนึ่ง นาทีกันฮะ เตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ไหล่ไหล่แตะศอกมั่งศอก ก้น ก้น ศอก ศอก ไหล่ ไหล่ ก้น ก้น ศอก ศอก ไหล่ ไหล่ ก้น ก้น ศอก ศอก ไหล่ ไหล่ ก้น ก้นเอาแตะเตียง แตะเตียง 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 แตะเข่า แตะเข่า แตะไม่ถึงเข่าเลย แตะด้านหน้าขา แตะมันเข้าไป แตะมันเข้าไป แตะพุงตัวเอง แตะพุง แตะพุง แตะจักแร้ แตะจักแร้ แตะหัว แตะหัว แตะศอกข้าง แตะศอกข้าง แตะก้นข้าง แตะก้นข้าง แตะมืออีกข้างหนึ่ง แตะมืออีกข้างหนึ่ง โอ้ยแตะหน้าไม่ไหวแล้วเว้ย แตะหน้า อีกนิดเดียว หมดเวลา ทีนี้นะครับ หลังจากฝึกอันนี้ไปเรื่อยๆ เราก็ลองเพิ่มครั้ง เพิ่มเวลาให้มันท้าทายเพิ่มมากขึ้น การ tap tap การแตะเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่เราต้องการคือ balance นั่นเองครับ core body ของเราจะเกร็งอย่างมีสมรรถภาพนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ